อ้าวญาติโยม พอดีนั่งอยู่ไกลหน่อย ไอ้ที่เดินมันนำได้ไม่ได้มีพินิหารอะไรหรอกการ์ตูนเขาทำได้ วันนี้อยู่ไกลหน่อยที่โล่งๆการอยู่ที่โล่งๆก็ทำให้เรา ผ่อนคลาย หรือว่าสมองโล่งโปร่งตามไปด้วยเขาเรียกว่า สร้างบรรยากาศ บรรยากาศ เราสามารถที่จะสร้างได้ โอ้ไก่มันวิ่งตามกันขออภัย พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในคุตตกนิกายชาดกทุกนิบาตณตังคทัพพวัค ซึ่งอยู่ในธรรมบทยมกะวัตเรื่องพระเทวทัตพระองค์ทรงปรารภพระเทวทัต ที่มีกริยาเลียนแบบพระพุทธเจ้าแล้วก็ถึงแก่ความตายนั้น พระองค์ตรัสเล่าว่าในอดีตกาลนานมาแล้ว พระเจ้าพมทัตเสวยสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้าเองเนี่ยเสวยชาติเป็นนกหัวขวานอยู่ในป่าหิมพานต์ ก็หากินตามดงตะเคียน แล้วส่วนนกเพื่อนกันตัวหนึ่งชื่อว่ากันทกะละ กันทะคะละ ซึ่งหากินอยู่ในดงแขฝอย เราก็เป็นเพื่อนกัน ทีนี้นก หัวขวานเนี่ยก็สามารถเจาะไม้ตะเคียนได้ ส่วนนกอีกตัวหนึ่งเพื่อนกันก็อยู่ที่ดอกดงแคฝอยซึ่งเป็นไม้ที่อ่อนกว่า วันหนึ่งมาอยู่ที่ดงไม้ตะเคียนก็เห็นเพื่อนเราเนี่ย เจาะไม้ตะเคียนแล้วก็เจอหนอนตัวใหญ่ๆก็บอกว่าเออเราก็สามารถจะทำได้ขอมาหากินแถวนี้บ้าง พระโพธิสัตว์ก็บอกว่า เราเป็นนกคนละชนิดกันผมนะเป็นนกหัวขวานสามารถจะเจาะไม้ตะเคียนแข็งๆเอาหนอนข้างในมากินได้ ส่วนท่านน่ะเจาะกินตัวหนอนได้เฉพาะไม้ที่มัน เป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีเปลือกไม่แข็งอย่าทำอย่างนั้นเลย เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วก็พยายามทำให้ได้เราเป็นนกเหมือนกันทำไมเราจะทำไม่ได้ก็จึงได้จิก นกจิกต้นตะเคียนอย่างเต็มแรงเพื่อเอาหนอนออกมาโชว์ เมื่อเจาะแรงๆเข้าก็ปรากฏว่าตาถลนเลย ชะงอยปากก็หัก แล้วก็ล่นลงมา มีความอะไรในชีวิตเราไม่น่าที่จะไปแข่งดีกับนกหัวขวานเลย ซึ่งเราเป็นนกคนละชนิดกัน ก็นกตายด้วยความอวดเก่งตายด้วยการเลียนแบบฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเลียนแบบใคร โดยเฉพาะคนที่ ไม่รู้จักประมาณตนเองไม่รู้ทรัพย์ตนเองปัญญาตัวเองบารมีตนเอง ที่เขาบอกว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างหรือเขาเรียกว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา ต้องรู้จักประมาณตัวเองว่าความรู้ความสามารถเราแค่ไหน หรือที่เขาบอกว่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง กำลังเราน้อยกว่า แล้วอย่าไปแข่งดีแข่งเด่น ไปทำตามเขาไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องรู้จักประมาณตัวเอง ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ตาม อย่าไปคิดว่าคนเหมือนกัน แล้วก็ทำได้มีความรู้ความสามารถเหมือนกันไม่ได้ บุญบารมีสร้างมาผิดกัน ความสามารถสร้างมาต่างกัน มันเป็นเหตุให้เราเดือดร้อนและก็ถูกดูถูกได้เจริญพร